ฝนตกแล้วเย้ เซาฮ้อนขึ้นมาหน่อยนึงค่ะทุกคน ตรงน้ำมันนี่หลังคามัน รางน้ำมันรั่วค่ะ มันก็เลยลงมาหม่องนี้ มันบ่ตรงตัวนี่แหม นี่ค่ะ กำลังเอาปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำที่อยู่ข้างในเนาะค่ะ ปั๊มน้ำใส่ไปในถังอันนี้ค่ะ เพราะว่าบ้านแหม่มน่ะบ่มีโอ่งเนาะค่ะ เอาโอ่งออกแล้ว ก็เลยต้องใช้วิธีการปั๊มน้ำเอาแบบนี้ กำลังตรงเอาน้ำค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำก็กำลังสิไหลเข้าบ้านแล้ว <laughs> ท่วมแล้ว ตกแฮงคัก เพิ่งอาบน้ำเสร็จว่าหั้นฝนก็ตกโลดเลย สิได้มาเล่นน้ำฝนต่อ ฮ้อนฮ้อน สมกับมันตกแฮงอยู่ดอก ฮ้อนค่ะ ฮ้อนแน่ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ ตอนนี้ เอาถังไปใส่นึง เอาถังไปแม่มานึง
น้ำอาบ
นี่ เบิ่ง ตกแฮงค่ะ เอาแล้ว กำลังล้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ น้ำตรงนี้บ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะ มันบ่ทันได้เฮ็ด มันก็เลยแบบว่าบ่ทันได้เทพื้นตรงโรงรถเนาะค่ะทุกคน มันจะมีโรงรถหม่องนี้เนาะ บ้านแหม่ม จะมีโรงรถหม่องนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็บ่ทันได้เทพื้น พอเวลาฝนตกมา น้ำมันไหลบ่ทันค่ะทุกคน มันก็เลยไหลมานี่ มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มีโครงการว่าสิเทพื้นอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้เทค่ะทุกคน ใช้เงินหลายคัก <laughs> คุณแม่ก็กำลังล้างบ้าน ล้างขี้ดินออก มันบ่ไหลเด้อค่ะ มันบ่ไหล ว่าสิเจาะรูนี่ก็บ่ทันได้เจาะ ถ้าเจาะก็ย้านดินมันเซาะ อันกำแพงพังเนาะค่ะ นี่เฮาก็ไดเด้อค่ะ ไดอยู่ข้างล่าง ไดน้ำไปใส่ถังไว้ เพื่อจะเอาไปเข้าห้องน้ำค่ะทุกคน เพราะว่าเอาโอ่งออกมาแล้วค่ะ บ่เอา บ้านเนี่ยบ่มีโอ่งน้ำเนาะค่ะ ใช้วิธีการแบบนี้เอา บ่เอากะละมังมาวางนี่โลดวะ สวนผักคุณแม่ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะคะทุกคน เย็นเย็น ฝนตกลงมาไคแน่ พู้นมืดตึ๊บมาเลยค่ะ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บไปเด้อนั่น บ่แม่นมืดตึ๊บมา มืดตึ๊บไป <laughs> คือมันตกมา คือผมแม่ไม่โดนแค่หางนะคะ ตอนนี้ก็กำลังไปตกน่าสิประมาณพู้นล่ะ เข้าโคราชพู้นล่ะ เข้าในตัวเมืองโคราชพู้นล่ะ นี่ คุณแม่ก็กำลังเคลียร์น้ำออกจากร่องน้ำนะคะ มันล้นค่ะ มันเอาบ่ทันค่ะทุกคนค่ะ น้ำมันมาแฮงค่ะ ฝนมาแฮง คือแบบว่าระบายบ่ทันอีหลี แม่นกำลังจะถ่ายคลิปแล้ว แล้วมันก็สิไปเอาน้ำเข้าห้องน้ำหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดไว้ ไลฟ์สดไว้นำ นี่ค่ะทุกคน เอาน้ำฝนมาใส่ถังนี่ไว้เนาะค่ะ ก็คือใส่วิธีการไดเอา ไดเอาแบบนี้เลยค่ะ ไดเอานี่ สายยางลงไปในถังแบบนี้ เดี๋ยวมันจะเต็มหมดตัวนี้เดี๋ยว ใส่วิธีการเอาสายยางใส่ถังแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าน้ำประปาบ้านแหม่มอะมันใช้บ่ได้ มันเป็นน้ำจากคลองธรรมชาติ เวลาฝนตกมานี่ น้ำสิเป็นสีกาแฟเลย บ่กล้าแปรงฮอดฟันน่ะ คิดเบิ่ง นี่ก็ใช้วิธีการรอเอาน้ำฝนแบบนี้ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พ้อกัน EP หน้าค่ะทุกคนค่ะ ไปเอาน้ำฝนก่อน สวัสดีค่ะ